สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ไทยเที่ยงไทยบ่ายกันต่อนะคะ ไทยเช้านี่ก็มันมาหกหกศูนย์นะคะ หกหกศูนย์กับสามห้านะคะ ได้แค่สิบบนนะคะ นะคะไม่มาคู่นะคะ ขออภัยนะคะเรามาต่อกันนะคะไทยเที่ยง แล้วก็ไทยบ่ายนะคะขออนุญาตลบก่อนนะคะ วันนี้ไทยเช้าได้แต่สิบบนนะคะ เจาะไม่เข้านะคะไม่โดนฟันผิดนะคะ สูตรนี้ฟันผิดมันก็จะเจาะผิดนะคะ เรามาตามไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะสิบบนนะคะ หุ้นไทยเช้าช่องเก้านะคะ ตัวนี้เรามาหุ้นไทย วันนี้นะคะไทยเที่ยงค่ะ เน้นไทยบ่ายนะคะแต่ใช้ได้นะคะ เราไม่รู้ตลาดมันมาอะไรนะคะ หุ้นไทยสิบบนค่ะ เน้นไทยบ่ายเล่นได้ทั้งเที่ยงทั้งบ่ายเลยสูตรนี้นะคะมาดีค่ะ สิบบนค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ สิบบนหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดนะคะ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองค่ะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะเด่นสุดก็ ศูนย์แปดเลยนะคะ แปดกับศูนย์ค่ะ เด่นสุดๆก็แปดเลยนะคะตัวนี้ เด่นสุดแปดนะคะ แปดหนึ่งแปดศูนย์ แปดเจ็ดค่ะแปดสองค่ะตัวนี้ นะคะ แปดสองแล้วก็ศูนย์นะคะ ศูนย์แปด มาแล้วศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็ ก็จะมาเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดนะคะเจ็ดสองสองเจ็ด ตามนี้เลยนะคะเด่นๆของเขานะคะ การอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสองนะคะ นะคะ ตัวนี้ตัวกันของเขานะอีกชุดนะคะ สายเจาะนะคะ สายรูดสองแปดกับศูนย์ฟันแปดนะคะ สามตัวก็แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ผิดถูกประการใดเราขออภัยตัวนี้เป็นหวยสูตรนะคะ สูตรหุ้นไทยมาดีเดินดีมาก สูตรเดินดีค่ะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ อย่าเชื่อจนหวยจะออกจัดทำเพื่อแนวทาง เท่านั้นนะคะ เพื่อแนวทางในการเสี่ยงการลงทุนนะคะ ลงทุนมีความเสี่ยงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราทำมาเพื่อให้ทุกคนเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ เลขที่น่าจะมาค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หุ้นไทยเช้า ไม่มาตุมมาต่อไทยเที่ยงไทยบ่าย วันที่สามมกรากุมภาพันธ์นะคะ หกสิบสี่นะคะ ช่องเก้านะคะ ช่องเก้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย